ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ ขอต้อนรับคณะนิเทศจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เพื่อรับการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านปาโจด หมู่ที่ สี่ ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมง รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรช่างเชื่อม ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง หลักสูตรช่างไม้เบื้องต้น ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หนึ่ง หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าจากผ้าขาวม้า ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านพรสวรรค์ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ดำเนินการได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สอง หลักสูตรการทำขันโตกจากหวายเทียม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านหนองกุงน้อย หมู่ที่ สิบสอง ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ดำเนินการได้ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม หลักสูตรการสานเส้นพลาสติก ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านตาดพลไผ่ หมู่ที่ สิบแปด ตำบลวาริชภูมิ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ดำเนินการได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สี่ หลักสูตรการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ การสานกระติบข้าว ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ณ บ้านป่าม่วง หมู่ที่ เก้า ตำบลคำบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ดำเนินการได้ สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย หก หลักสูตรการทำขันโตกจากหวายเทียม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านดอนส้มโฮง หมู่ที่ หก ตำบลค้อเขียว อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบ คน ดำเนินการได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย สรุปภาพรวมดังนี้ จำนวนผู้เข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพศชายจำนวน สี่สิบสาม คน เพศหญิงจำนวน หกสิบเจ็ด คน รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ผู้ผ่านการฝึกอาชีพที่นำความรู้ไปสร้างอาชีพจำนวน สี่ คน ผู้ผ่านการฝึกอาชีพที่นำความรู้ไปเพิ่มรายได้จำนวน สี่ คน ผู้ผ่านการฝึกอาชีพที่นำความรู้ไปลดรายจ่ายจำนวน สามสิบหก คน ผู้ผ่านการฝึกอาชีพที่นำความรู้ไปมีทักษะจำนวน หกสิบหก คน รวม หนึ่งร้อยสิบ คน กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้า ชั่วโมง โครงการสานต่อศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาประชาคมบ้านจำปาทอง หมู่ที่ สิบ ตำบลหนองลาด อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร ผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน สิบหก คน ชาย หนึ่ง คน หญิง สิบห้า คน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ห้า ชั่วโมง โครงการเพิ่มทักษะและการป้องกันไข้เลือดออก ณ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลปาโหล อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ผ่านการอบรมจำนวน ยี่สิบแปด คน ชาย หนึ่ง คน หญิง ยี่สิบเจ็ด คน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวาริชภูมิ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาติดตามผลการดำเนินงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ขอขอบคุณค่ะ